น้ำ มีความสำคัญต่อการเกษตรเป็นอย่างมาก ด้วยพื้นที่ของโนนนา เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างน้อยนะครับ จะทำให้บริเวณโดยรอบมีความแห้งแล้งตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยความแห้งแล้งเพราะนั้นการที่จะ ทำการเกษตรเราต้อง ขุดบ่อ เพื่อเก็บกักน้ำ โนนนาโมเดลจะใช้วิธีการขุดบ่อเป็นการเก็บกักน้ำนะครับ จากเดิมบ่อเดิมที่มีขนาด2งานลึกแค่3เมตรผมมาขุดเพิ่มเป็นอีก2งานรวมเป็น1ไร่ลึก5เมตร ตรงนี้น้ำไหลลงสระ ไหลไปกองกันอ้อยเหาะน้ำแก่หน้าซะเนาะ เอาจะได้เต็มสางตกมาโลด ว่าเป็นหยังเอาปลูกว่านไม้ก็ได้ดอก ชุ่มช่ำ <laughs> ครับ มือนี้ สิเป็นผู้แก้กล้าครับ อันนี้มีรถแก้เรียบร้อย <laughs> มีอุปกรณ์ มีกล้า เสร็จแล้ว อ้าว มีปีไม่คุยเว้ย หลายมือแล้วพอตกเอาลองดู จะตกได้จักอม เอาลองดูขณะนี้เริ่มตกแล้วครับ กลางหมู่บ้าน ตามน้องไป โน่นหน้าได้เสียวหนึ่ง เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง นี่ทางทิศใต้ ทางทิศใต้ระยะก็ถึงแค่โคกซาดนะครับ ทางทิศเหนือน่าจะถึงบ้านของดวงใจ ลองดูลองดูลองดู จะได้กี่มากน้อย ลาเลย เวลา 15 นาฬิกาตรง โอ้อะไรนี่ ปลาคอไง <laughs> ไอ้ตัวหนึ่งอ่ะ ฝนกำลังมา นี่แหละมันล่อปลาได้อย่างดีเลยเนี่ย มันล่ออย่างดีเลยโอ้ยน้ำท่วมเลยตัวนี้ฮะ
ลุก
โอ้ยปลาดุกปลาดุกระวัง เอา งานติดนะ
ถ่ายรูปตัวถ่ายรูปตัว
ถ่ายแล้ว <laughs> ก็อัดคลิปฝุ่นแล้ว เอาขอเก็บเอาบาทนี่
ยัง
ไปยางได้3ตัวแล้วติ โอ้มือนี่ก็แขนเดี๋ยววะ <laughs> ไม่หมานเดี๋ยววะ เอาปลาดุกไปใส่ถังพุ่นเอาไปใส่ถังพุ่น เอาไปหนัง คุณนายเลยมาเส้นล่างมาเจ้านี่ เห็นละ
โอ้ยใส่น้ำมันอยู่ออกเด้
เทออก
เอาบัวไปให้ปลาตัวไป
ฮะเอาที
เทน้ำออกซะมันไหลหมด
เทเลย
เข้าถือไปพร้อม
ไป
ยังไงมันจะเข้าก่อน
ว่า อ้าวสนแล้ว
ตัวจะไปวะล่ะ
ไปไหนยางรอบอ่ะ
ต้มปลา ต้มปลา ไปน้ำข้าวว่านดอก
ไปต้มอ่ะ ไปสิเฝ้านะไปสิเฝ้าไก่ <laughs> ไป
ว่าไปนี่นะ มา เมียนปลาเด้อ
<laughs> มันมีก็ติดเด้อนี่
ไปหาตัว
เอา ฝนตกแค่คืนเดียวนะครับทิศทางน้ำจะไหลมาจากด้านนี้ นะครับ แค่คืนเดียว นะครับ ไม่ได้มากมาย นะครับแค่คืนเดียว นะครับน้ำผมเต็มบ่อนะครับ ปรากฏการณ์ต่อไปนั่นคือการทำนาปัง ปัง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 